อาลเวลานี้หาครูใหญ่ได้แล้วความจริงครูใหญ่ท่านนอนอยู่ใกล้ๆแต่ผมมองไม่เห็นเองสำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านทหลายตั้งใจฟังเวทนานุปัสสนามาหาสติปัฏฐานผมจะขอนำมาพระพุทธพจนบทพมบาลีที่องค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสตร์สันดาสมาสมพพุทธญาทรงตรัส มาแปลออกเป็นภาษาไทยแล้วแปลในปัจจุบันสำนวนมันไม่เพราะก็ขออาภัยด้วยมิฉะนั้นเดี๋ยวก็จะหาว่าผมสร้างธรรมะมาสอนเองให้กล่าวว่ากระทันจากพิกเวพิคุซึ่งแปลเป็นใจความมาดูก่อนพิสุทั้งหลายก็อย่างไรพิคุ พิสุย่อมพิจารณาเห็นเวทนาคือความสวยอารมณ์คำว่าเวทนาเนี่ยก็ได้แก่อารมณ์ที่เราเข้าไปสัมผัสเขาตามบา,บาลีท่านเรียกว่าสวยอารมณ์ในเวลาในเวคือว่าสวยอารมณ์ในเวทนานั้นอยู่เนืองเนืองแ้งกล่าวว่าดูก่อนพิสุทั้งหลายพิสุในพระธรรมวินัยนี้ เมื่อเสวยสุขเวทนาก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยสุขเวทนาเมื่อเสวยทุกขเวทนาก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยทุกขเวทนาเมื่อเสวยอทุกขมาสุขเวทนาคือไม่สุขไม่ทุกก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราเสวยอทุกขมาสุขเวทนาคือไม่มีสุขไม่มีทุกมันเฉยเฉยใจมันว่างว่างสบาย หรือเมื่อเสวยสุขเวทนาท uh ี่มีอมิตรคือเจือวิธีกรรมมุณก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราเสวยสุขเวทนาที่เจือวิธีกรรมมุณหรือเมื่อหรือเมื่อเสวยสุขเวทนาที่ไม่มีอวิตอิคือที่ไม่เจือวิธีกรรมมุณก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยสุขเวทนาที่ไม่มีอมิตรหรือเมื่อเสวย สุขเมื่อสวยทุกขเวทนาที่มีอมิตรก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยทุกขเวทนาที่มีอมิตรหรือเมื่อสวยทุกขเวทนาที่ไม่มีอมิตรก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยทุกขเวทนาที่ไม่มีอมิตรหรือว่าเสวยทุกขเวทนาอทุกขเวทนาที่มีอมิตรก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยอทุกขเวทนา อาทุกขมสุขเวทนาที่เมีอมิตรอาทุกขมาสุขที่หมายความว่าไม่ทุกขไม่สุขหรือว่าเสวยอาทุกขเวทนาอาทุกขมาสุขเวทนาที่ไม่มีมิตรก็รู้ชัดว่าบัดนีเราเสวยอาทุกขมาสุขเวทนาที่ไม่มีมิตรดังนี้พิสุย่อมพิจารณาเห็นเวทนาภายในบ้างย่อมพิจารณาเห็นพผเห็น เวทนาภายนอกบางย่อมพิจารณาเวทนาทั้งภายในและภายนอกบางย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในเวทนาบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในเวทนาบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือทั้งความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในเวทนาบ้าง ก็รือสติว่ามีเวทนานี้มีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะภายในเกเธอแต่เพียงสักธว่าเป็นที่อาศัยสัวธา่าเป็นที่ระลึกเราย่อมไม่ติดอะไรอะไรทั้งหมดในโลกด้วยดูก่อนวิสุทธังหลายเธอย่อมพิจรารณาเวทนานในเวทนานเนืองเืๆดูอ,อ,อย่างนี้ <c oughs> นี่ผมเอามาอ่านให้ฟังเพาเป็นการป้องกัน <c oughs> นี่จะหาว่าผมสร้างธรรมะขึ้นมาสอนเเองะกลายเป็นว่าไว้ยเขาลือกันนะว่าเวลานี้ผมกลายเป็นพระพุทธเจ้าไปองค์แล้วเขาลือกันว่าสร้างธรรมะขึ้นมาสอนได้ความจริงนี่ไม่ใช่เข้าใจพลาด ธรรมะใดๆที่สอนท่านก็นำมาจากองค์สมเด็จพระสัมสมาสัพพุทธเจา้าผมไม่ใช่สัพปัญอยู่และมันนั่งพิจารณาคำสอนของพระพุทธเจา้าว่าเมื่อสเสวยสุขเวทนาก็รู้ชัดว่าสเสวยสุขเวทนาเมื่อว,ว่าเสวยทุกขเวทนาก็รู้ชัดว่าสเสวยทุกขเวทนา หรือว่าเราไม่มีความสุขก็ไม่มีความทุกข์ก็ไม่มีก็รู้ชัดว่าเวลานี้มันเฉยๆไม่มีทั้งความสุขแต่ความทุกข์ตอนนี้เป็นอันว่าองค์สมเด็จระสมมาสมพุทธเจ้าให้มาพิจารณาถึงอารมณ์ที่เราสัมผัสเวทนาเนี่ยเกิดขึ้นได้จากการสัมผัสเป็นสำคัญเวลานี้เรามีสุขหรือว่าเวลานี้เรามีทุก ในว่าเวลานี้เราไม่มีสุขไม่มีทุกข์มีอารมณ์สบายสบายอารมณ์สบายสบายนี่เขาเรียกอุบเบกขาลมอารมณ์ไม่เกาะหน้าอารมณ์อารมณ์ไม่เกาะสุขอารมณ์ไม่เกาะทุกข์มีจิตเป็นจิตที่มีความสุขมีอารมณ์ว่างคำว่าว่างในที่นี้คือว่างทั้งกุศลธรรมและว่างทั้งอกุศลธรรม คำว่ากุศลเป็นจุดที่เกาะไม่มีสําหรับจิตหรืออกุศลที่เกาะไม่มีสําหรับจิตเป็นจิตที่มีอารมณ์เป็นสุขอย่างยิ่งอารมณ์ตอนนี้เป็นอารมณ์ที่เราต้องการอย่างที่ท่านอนหลายเจริญพระกรรมฐานจุดใดจุดหนึ่งจิตไปเกาะภาพแสงสีบ้างจิตไปเกาะอารมณ์อะไรต่ออะไรบ้างอันนี้ที่ถือว่ายังไม่ดีจิตจะมีความวุ่นอยู่ แต่ว่าจิตมีความเฉยๆมีความสุขเยือกเย็นอันนี้จิตดวงนี้เราต้องการนีการที่จะสวยสุขแล้วสวยทุกข์มันยังเป็นโลกีวิสัยยังไม่ชื่อว่าเป็นจุดความดีเป็นจุดความเด่นในพระพุทธศาสนานี่มาดูต่อไปท่านกล่าวว่าเมื่อสวยอัทุกรมมสุขคือไม่สุขไม่ทุกข์ก็รู้ชัดว่าเราสวยไม่สุขไม่ทุก ที่ต่อไปตังกล่าวว่าหรือว่าสวยสุขเวทนาที่มีอวิชคือเจือวิธีกรรมมคุณก็รู้ชัดว่าสวยสุขเวทนาที่มีอวิชเป็นสาคัญคําว่าเวทนาแปลว่าสวยอารมณ์อารมณ์ที่มีความสุขความสุขที่มันเกิดขึ้นกับใจก็ได้แก่สิ่งของที่เรามีอยู่หรือว่าคนหรือว่าสัตว คำว่าอมาิตรเนี่ยต้องมีเป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาเป็นวัตถุเป็นวัตถุที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตามถ้าเราได้มาเรามีความดีใจในเรื่องนี้ว่าสิ่งนี้ที่เราปรารถนาเราได้แล้วอย่างนี้เรียกว่าสุขเวทนาที่เจี่ยไปด้วยมิตรคือกรรมมคุณเป็นของไม่ดีนะครับขอบอกไปเลย ถ้าเรามีความดีใจพร้นได้ของที่เป็นําได้ของก็มาที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตามเรายึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเรานี่มันเป็นของไม่ดีนะครับให้พยายามพิจารณาให้รู้ว่าเวลานี้นะจิตของเราไปเกลือนกลั่วกับการมาคุณหรือเปล่านี่เมื่อรู้แล้วก็ต้องหาทางละกามาคุณไม่ได้หมายถึงผู้หญิง เรือัตถุหมายทึงผู้ชายเสมอไปทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสมบัติของโลกที่เราได้มามันเป็นวัตถุชื่อว่าเป็นเรื่องของกรรมมาคุณกามะประความใคร่คือเป็นรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสต,ตามที่ประสงค์เริ่องหน่าของกรมสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ดีถ้ารู้สึกอเวทนามันเกิดขึ้นอย่างนี้เราก็ต้องหาทางตัด ตัดเชียนได้อสุกกรรมฐานออในนี้ไม่มีสินะก็ต้องตัดเชียนด้วยอดานาจหนึ่งปฏิกููสัญญาหรือว่าธาตุสี่หรือว่านาวสีเก้าย้อนหลังเข้าไปตามที่เราเรียนมาแล้วว่าการมาคุณมันเกิดขึ้นเพราะพวกเรามีความลหลงไหลฝ่ายฝันผิดคิดว่าของสกปรกเป็นของสะอาด คิดว่าของที่มันไม่เที่ยงเป็นของเที่ยงคิดว่าเป็นของที่จะต้องสลายตัวคิดว่ามันจะไม่สลายตัวนี่เป็นอารมณ์ผิดเราก็เลยใช้ทั้งสมถะและวิปัสสนาเข้าประหัตประหารเสียทันทีนี่หมายความรู้เวทนาที่เกิดในอารมณ์จงกระทั่งอารมณ์ของเราไม่เกาะในกรรมคุณนั้นมีความรังเกียในกรรมคุณเรียกว่านิพิทายาน แล้วจิตเข้าถึงสังขารุปเปคายานมีอารมณ์วางเฉยไม่เนื่องในการมาคุณทั้งหมดอย่างนี้ถ้าจิตเกิดขึ้นอย่างนี้ใช่อย่างนี้นะครับอารมณ์นี่พูดถึงอารมณ์มาใช่จิตอารมณ์มันก็มาจากจิตแต่ว่าด่านจิตท่านมาบ่ายว่า,าไว้อนหนึ่งที่จะไปซ้ำกัน ท่านว่าต่อไปหรือว่าเสวยสุขเวทนาที่ไม่มีวิทไม่มีมิตรคือไม่เจือได้กรรมคุณก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราเสวยสุขเวทนาที่ไม่มีมิตรนี่สุขเวทนาที่ไม่มีมิตรเป็นยังไงที่ไม่เจือได้กรรมคุณก็ได้แก่อารมณ์ที่เราพอใจอยู่ในศีลอารมณ์ที่เราพอใจอยู่ในสมาธิ อารมณ์ที่เราพอใจอยู่ในวิปัสสนาญาณนี่อย่างหนึง่งสูงไปนิดไหมครับถ้าสูงไปกะลดไ่หน่อยหนึง่งอารมณ์ที่เรามีความพอใจอยู่ในจรณะทั้งสิบห้าประการเราจะทำดีครบถ้วนถึงเต็มระดับหรือไม่ก็ตามแต่ก็ยังทำอยู่ ื่อขึ้นชื่อว่าจิตของเราน้อมเข้าสู่ในธรรมที่องค์งงสมเด็จพระบรมโคมีความต้องการหรือว่าจิตของเราตั้งมั่นอยู่ในพรมวิหารสีจิตก็มีความสุขที่ไม่เจือไปฏิการมาคุณหรือว่าจิตของเรามีกำลังใหญ่เ็ทรงอิธิบาท,ทั้งสี่ประกการระหัสประหารความชั่วให้พ้นไปจากจิต ถึงแม้ว่าจะพ้นไปไม่นานเพียงแท้กระตาทางกรรมหานที่โชคราวก็ยังมีคุณมีประโยชน์ที่ว่าจิตมีความสุขสุขที่ไม่เจือปนไปด้วยอมิตรคือกรรมคุณท่านกล่าวต่อไปว่าหรือว่าสุขือว่าหรือเมื่อสวยทุกขเวทนาที่มีอมิตรก็รู้ชัดอยู่ว่าเวลานี้สวยทุกขเวทนาที่มีอมิตร ให้ทุกเวทนาที่มีอมิตรีหมายความว่าของที่เราได้มาคนที่เราได้มาสัตว์ที่เราได้มาเราได้มาทีแรกพอเข้ามาแล้วมันก็เกิดความเดือดร้อนต้องปกครองกันต้องเอาอกเอาใจกันต้องระมัดระวังรักษาวัตถุทุกอย่างไม่แต่คนยิ่งคนหรือสัตว์มีความร้ายแรงมากเพราะต่างคนต่างมีความคิด ถ้าเราได้คนที่มีความเห็นผิดไม่เคารพตัวระเบียบวินัยศีลสมาธิปัญญาความหนักใจไม่จะเกิดขึ้นอย่างนี้เราก็ต้องถือว่าเป็นกฎธรรมดาคนเกิดมาในโลกแล้วที่จะหนีอาการอย่างนี้ไปมัน้นมันหนีไม่ได้เพราะไม่เกิดมาเป็นคนมันก็ต้องอยู่กับคน เกิดมาเป็นคนแดงของคนมันมีสัตว์มันก็ต้องอยู่กับสัตว์ด้วยเกิดมาเป็นคนมาเป็นแดงของวัตถุก็ต้องอยู่กับวัตถุเราจะหนีมันไม่ได้ในเมื่อทุกประเภทนี้เกิดขึ้นเราก็โหนกำลังใจเข้ามาคิดว่าการทรงชีวิตอยู่นี่ไม่นานไม่ช้านานเท่าไรชีวิตของเราก็จะมันไหลคือพิพินาศไปจมไปในดิน ในเมื่อมีเวทนาเกิดกันด้วยอามิตรประเภทนี้เราก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแ้าสิ่งใดที่เราควรจะรักษาไว้ได้ก็รักษาไว้ถ้ามันเป็นปัจจัยเกิดทุกข์มากขึ้นก็กำจัดมันไปเสียถ,ถ้าเป็นวัตถุกโยนทิ้งเป็นคนหละสัยก็เลิกคบเป็นอันว่าเราหาทางหลีกหาทางเลี่ยงให้พ้นจากอารมณ์ทุกข์หนักที่มันไม่ควรจะทุกเกินไป แต่ว่าถึงกระไรก็ดีถ้าการปกครองคนหรือครูอยู่คนคนอยู่ด้วยกันหมู่มากหรือว่าเรามีวัตถุเป็นสมบัติมันก็มีอารมณ์ทุกข์เป็นของธรรมาดาทางนี้ก็เว้นไว้แต่อารมณ์ของพระอรหันต์เท่านั้นที่ท่านไม่มีความทุกข์ท่านถือว่าสภาวะของโลกปกติมันเป็นอย่างนี้ท่านก็ใช้อุเบกขาญาณกขาสังขารรูปเบกขาญาณเขาครอบงำตัด ความพอใจในวัตถุทั้งหลายต่างๆเสียถือว่าเป็นอารมณ์ปกติมันมีมาก็มีไม่มีก็แล้วไปแต่ว่าถ้าคนไม่ดีนะพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่เอาไว้ในสำนักของท่านอย่างท่านพระวกลิไม่สนใจในพระธรรมวินัยพอใจในความสวยสดงดงามขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ทรงไล่ออกจากสำนักอย่างพระันนะเป็นคู่ทุกคู่ยากกมาตั้งแต่ก่อนบวชเป็นสหาชาติในเมื่อไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินยัยองค์สมเด็จพระยอมไตรบรมรรสัสสทดาก็ทรงสั่งให้สงลงพมทันคือไม่คบหาสมาคมด้วยจะไปหาใครก็ห้ามไม่ย่าไปพูดด้วย มันเลวแล้วจงอย่าคบถ้าเขาดีแล้วจึงคบนี่เรานี่ก็เหมือนกันในเมื่อไอสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ที่มีชีวิตก็ดีไม่มีชีวิตก็ดีถ้ามันเป็นปัจจัยเกิดความทุกข์มากเกินไปแล้วก็เหวี่ยงมันทิ้งไปเสียอย่าไปสนใจอย่าไปอาลัยในมันถ้าคืนบาอะไรในมันเข้ามันก็จะทําให้เราต้องตกไปสู่อบายภูมิหรือว่าเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ ยังใหญ่เข้าไปยึดถือมื่นบอกตั้งกล่าวต่อไปว่าหรือเมื่อสวยสสุขเวทนาที่มีมิตรก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราเสวยสุขเวททุกเวทนานะไม่เสื่อมถุกให้ทุกว่าไปแล้วนี่ว่าต่อไปอีกว่าหรือว่าสวัสดิทุกเวทนาที่ไม่มีมิตรก็รู้ชัดว่าเสวยทุกเวทนาที่ไม่มีอมิตร ทุกขเวทนาที่ไม่มีวิอมิตรกาอารมณ์วิตกคิดว่าวันพรุ่งนี้จะมีกินไหมวันพรุ่งนี้เจ้าหนี้จะมาทวงไหมวันพรุ่งนี้จะมีอันตรายมาถึงเราหรือไม่เวลานี้ใครเขาจองล้างจองผ่านกันบ้างเราจะมีสภาพภาวะเป็นยังไวงวิตกถึงลูกวิตกถึงหลาน ที่อยู่ห่างไกลจะมีความสุขหรือความทุกข์ในเวลานั้นไม่มีของอยุหนาจะนั่งในตัวเองถ้ารมนั่งนึกขึ้นมาอย่างนี้ก็ต้องถือว่าเรื่องธรรมดายอย่างนี้อย่าสนใจเพื่อประโยชน์อะไรมันจะมีหรือไม่มีมันจะสุขหรือมันจะทุกข์มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราแก้ไขไม่ได้ถ้าสิ่งใดถ้าเป็นกฎของกรรมเราก็ไม่สนใจ เราเองเราก็ไม่สนใจในขันห้าคือร่างกายของเราเหมือนกันเราก็ไม่สนใจในโลกกระททั้งแปดประการมันยาสุขมันยาทุกก็ช่างพวกมันเราเกิดคนเดียวเดียวก็ตายตายแล้วคนแล้วกันไปคําว่าแล้วกันไปก็หมายความว่าเราก็ไม่ติดใจในขันห้าต่อไปปล่อยให้มันตายตายแล้วคนเลิกกันคือชีว่าขันห้าประเภทนี้ไม่มี ทำจิตให้สบายถือว่าเวลานี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็ยังไม่แก่แต่เตรียมจิตไว้แก่คือว่าความวางเฉยในเมืม่อกฎข้องกรรมเกิดขึ้นฟังกันต่อไปทั้งกล่าวว่าหรือเมื่อสเสวยอุทุกขมสุขเวทนาที่มีอมิตรก็รู้ชัดว่าสเสวยอทุกขะสุขเวทนาที่มีอมิตร คำอ,อาทุกขมาสุขแต่หมายความว่าทั้งไม่สุขแล้วก็ทั้งไม่ทุกข์อารมณ์มันสบ,บายที่มีอมิตรหมายความว่ายังไงหมายความสมมติว่าเราเป็นนักเจริญกสินจับภาพกสินขึ้นหรือว่าเราเป็นนักเจริญพุทธานุสติกรรมฐา,านจับภาพพระพุทธรูปขึ้นเมื่อภาพนั้นปรากฏชัดอารมณ์จิตมีความสุขก็อารมณ์จิตเป็นฌาน อารมณ์จิตก็ทรงตัวมันก็มีความสุขแต่ว่ามีอามิตรเป็นเครื่องเกาะก็ได้เกิดกรูปของกสินหรือว่ารูปของพระพุทธรูปเป็นตน้นอย่างนี้ได้ว่าเสวยอทุกขสุขเวทนาที่ไม่มีที่ที่มีอมิตรท่านกล่าวต่อไปว่าหรือว่าเมื่อสเสวยอทุกขสุขเวทนาที่ไม่มีอมิตร ก็รู้ชัดว่าสวยอุทกกรมสุขเวทนาที่ไม่มีอมิตรอันนี้ก็ได้แก่วิปัสนาญาณว่าเราไม่สุขเราไม่ทุกข์เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่มีอารมณ์ใจยึดถืออะไรทั้งหมดในโลกคือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เราเรียกกันว่าเราและของเรา เราถือกันนะักกันหนาะว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่มีความสําคัญที่สุดคือร่างกายเพราะเรารักยิง่งตอนนี้เราก็พิจารณาว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เรามันไม่เข้าใจของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเรือนร่างกายเป็นที่อาศัยของจิตชั่วคราวเราสักแต่ว่าอาศัยมันเท่านั้น ย้อนกับปัญหาในตอนต้นว่าร่างกายมีอะไรบ้างคือหนึ่งปฏิกูลอาการสามสิบสองเตรียมด้วยความสุกปรธาตุสี่ร่างกายมีธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟไปชมกันชั่วคราวเท่านั้นแล้วมันก็เสื่อมโทรมเป็นปกติธาตุสี่มีสภาพมันซาศพในป่าชา้าร่างกายนี้มีสภาพมันซ่าศพในป่าชา้า มันเป็นของน่าเกลียดมันเป็นของน่ากลัวเราไม่ควรปรารถนาในมันเราจะตัดภาระมันเสียโดยเราไม่ยึดถือว่ามันว่าเป็นเราเป็นของเราคิดว่าร่างกายนี้เมื่อมันสลายตัวไปแล้วมเื่อะไรก็ช่างมันมันจะมีความสุขมันจะมีความทุกข์ตามสภาพของมันก็ช่างมันสิ่งใดที่แก้ไขได้ก็แก้ไขแก้ไขไม่ได้ก็ไม่แก้ไข ท่านกำลังใจให้เป็นสุขท่านกำลังใจให้มีความเบื่อหน่ายว่าร่างกายสกปรกมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันจะต้องสลายตัวไปในที่สุดมันไม่ใช่เป็นที่พึ่งที่พำนักของเราท่านกล่าวต่อไปว่วาด,ดังนี้พิสุย่อมพิจรารณาให้เวทนาในเวทนาคือภายในบ้างใ,เาใ,าาาาาใ้เวทนาในภายในก็หมายความว่าพิจารณาเห็นเวทนาในกายของเรานะในจิตใจของเรา ว่าเวทนาอย่างนี้มันเป็นธรรมดาของบคุคคลที่ทรงกันห้าจะต้องประสบเราไม่มีความพอใจในการห้าเวทนาจะได้ไม่มีนั่นงกลต่อไปว่าย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาเป็นใบาภายนอกงนั่นก็พิจารณาว่าเมื่อเรามีความรู้สึกทุกอย่างนี้สุขอย่างนี้เมื่อรมกลุ่มอย่างนี้ชาวบ้านชาวเมืองเขาก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกับเรา เป็นอันว่าเราคนดีเขาก็ดีไม่มีใครมีความสุขเป็นคนที่ประกอบไปด้วยความทุกข์ถ้าเกาะกันห้าเพราะว่าทุกในด้านของอริยสัจถ้ายังหลงไหลฝ่ายฝันอยู่ในขันห้าเพียงใดเราก็ต้องมีความทุกข์อยู่เสมอเขาก็มีสภาพเช่นเดียวกับเราจะสนใจอะไรกับสำหรับเราหรือเขา พ้อต่อไปได้กล่าวว่าย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งภายในบ้างทั้งภายนอกบ้างคือมีความรู้สึกว่าราวกับเขาคนภายนอกมีเวทนาอย่างนี้เหมือนกันต่างคนที่เกิดมาแล้วต่างคนต่างไม่มีความสุขทุกคนแบกบทุกอยู่วันยังค่ำคืนอย่งลูกมันจะมีความดีอะไรสําหรับการเกิด ท่านกล่าวาตัวว่าย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นเป็นภายในบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปบ้างย่อมพิจารณาธรรมดาคือความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมไปบ้างนี่หมายความว่าเวทนานี่มันไม่ทรงตัวเดีย๋ยวมันก็สุขเดี๋ยวมันก็ทุกข์เดี๋ยวมันก็ว่างจากอารมณ์ไม่เกาะสุขไม่เกาะทุกข์ มันไม่มีสภาพ <c oughs> มันไม่มีสภาพกีรังย่างยืนอะไรให้ปแปลกฏล้วต่อไปองค์สมเด็จพระบรมสุขวัตกากล่าวว่าหรือก็สติคือนึกว่าเวทนามีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้านเกิดเธอนั้นมีหมายความเวทนาใดๆก็าตามที่มันจะเป็นสุขหรือมันจะเป็นทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข <c> ์ <oughs> พราะอารมณ์ของปุตุชนนั้นที่มาตั้งอยู่คือมันทรงอยู่จะพ่อหน้าเราไม่ใช่ตั้งอยู่ข้นหน้าความจริงมันตั้งอยู่ในใจหน้าคือหน้าใจท่านบอกว่าให้พิจารณาเพียงว่าสักแต่ว่าเป็นที่รู้เท่านั้นคือว่ารู้ว่าเวลานี้มันสุขรู้ว่าเวลานี้มันทุกหรือว่าเวลานี้ไม่สุขไม่ทุก มันมีความสุขเพราะอาศัยอมิตรคือกรรมคุณหรือว,ว่ามีความสุขเพราะไม่อาศัยอมิตรมีความทุกข์หรือมีเพราะอาศัยอมิตรหรือมีความทุกข์ที่มาอาศัยดาอมิตรเราจะไม่ยึดถือมันเป็นสาระเป็นแก่นสารไม่ถือรับว่าสาระว่ามีความสําคัญถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเวทนาทั้งสามรายการที่เราจะต้องทิง้งเราต้องการคือพระนิพพาน ต่อไปองค์สมเด็จพระวิชิตามารทรงตรัสว่าเธอย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยคือไม่ยึดถือในเวทนาด้วยและก็ไม่ยึดถืออะไรอไรทั้งหมดในโลกด้วยดูก่อดพิสุทั้งหลายพิสุย่อมพิจรารณาเห็นเวทนาในเวทนาเนืองๆอยู่อย่างนี้ <c oughs> นี่หมายความว่าในเมื่อเราไม่ยึดไม่ถืออะไรทั้งหมด เวทนาที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ใช้คาชําว่าช่างมันําว่าช่างมันคือเราไม่สนใจและก็ไม่ยึดถือเวเมื่อไม่ยึดถือเวทนาแล้วก็ไม่ยึดถือทุกอย่างในโลกจะเป็นคนก็ดีจะเป็นสัตว์ก็ดีจะเป็นวัตถุก,ก็ดีเราไม่มีความรู้สึกว่ามันเป็นเราเป็นของเราถ้ารณมปล่อยอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทท้งหลายทราบหรือเปล่า พระองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าสอนในด้านสมถาะาในเบื้องต้นแต่ตอนท้ายสอนในด้านมิปัสนาญญาณใช้อารมณ์ละใช้อารมณ์ปล่อยเป็นอารมณ์ของพระนิพพานคือว่าจิตเราไม่เกาะในเวทนาที่เป็นสุขเป็นทุกข์แล้วก็ไม่เกาะเวทนาที่ไม่สุขไม่ทุกข์ไม่เกาะเวทนาที่มีอมิตรหรือไม่มีอมิตรแล้วก็ไม่เกาะทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ถ้าอารมณ์ทรงตัวอย่างนี้ได้นั่นคือเป็นสภาวะของพระลาหาันอาราบรรดาพระโยคาวจรทั้หลายคำแนะนำกันสำหรับในเดือนมหาคติปรธานาสูตรในเวทนานุปัสนามหาปติปรธานสำหรับคืนนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบรรดาท่านพระโยคาวจรทั้งหลายจงปฏิบัติด้วยจริยาคือคือว่าจริยาตามที่ท่านต้องการ เป็นหมาความอิทิยาบทที่ท่านต้องการจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินเป็นโจงกรงก็ได้จึงกว่าจะได้เวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี